สวัสดีตอนเช้าวันพุธนะคะเด็กๆวันนี้ครูมั่มจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยที่10นะคะ ชั่งตวงวัดนะคะลูก เมื่อวันจันทร์เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของการชั่งใช่ไหมคะ ว่ามีอะไรบ้างใช่ไหมลูก วันอังคารเกี่ยวกับความหมายของการตวงใช่ไหมคะ เช่นตวงแป้งตวงน้ำตาลที่ครูมั่มให้ดูเมื่อวานใช่ไหมลูก อันนี้วันนี้วันพุธใช่ไหมคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ความหมายของการวัดนะคะ เด็กๆรู้ไหมว่าการวัดคืออะไรคะ การวัดใช่ไหมคะลูก ก็คือการกำหนดตัวเลขใช่ไหมคะ ให้ตรงกับวัตถุสิ่งของ ในเหตุการณ์ต่างๆของผู้เรียน ซึ่งให้ใช้มาเป็นตัวเลข ที่แทนลักษณะต่างๆ เมื่อเวลาเราวัดใช่ไหมลูก การวัดก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะมีเครื่องมือในการวัดนะคะ ก็คือ ก่อนที่เราจะไปดูเครื่องมือในการวัดคุณครูมั่มจะมาทบทวนภาษาจีนให้ก่อนนะคะ ชั่งก็คือกุ้ยหมัว วัดตวงเชื้อฉี่ ยาวฉาง สั้นดานดะ เบากวาง หนักฉงดะ อันนี้เป็นภาษาจีนพื้นฐานเกี่ยวกับหน่วยชั่งตวงวัดนะคะ ต่อไปนะคะ อุปกรณ์แรกที่เด็กเคยเห็นในชีวิตประจำวันใช่ไหมลูก ก็คือ สายวัด สายวัดไม้บรรทัด ก็คือใช้วัดทั่วไปใช่ไหมลูก เป็นเซนเป็นเมตรใช่ไหมคะ อันนี้สายวัดที่ใช้วัดเวลาเราไปตัดเสื้อผ้าเด็กเคยไปไหมคะ กับแม่ที่ร้านตัดเสื้อผ้า เขาก็จะใช้แบบนี้วัดนะคะ แล้วก็ มีเป็นเซนเป็นเมตรใช่ไหมคะ อันนี้ไม้บรรทัดก็เหมือนกันลูก จะมีความยาวอันนี้มีแค่ถึง14เซนติเมตรใช่ไหมลูก อันนี้ก็ใช้สำหรับไว้ขีดเส้นใต้เอาไว้วัดสิ่งของในห้องเวลาคุณครูให้เด็กวัดใช่ไหมลูกเด็กก็จะรู้ว่าดินสอเด็กๆยาวเท่าไหร่กี่เซนไม้บรรทัดเท่าไหร่ยางลบยาวเท่าไหร่ใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือสายวัดทั่วไปที่เด็กเคยเห็นทั้งไม้บรรทัดและสายวัด ต่อไปนะคะ อันนี้ใครรู้จักบ้างยกมือค่ะ อันนี้คือตลับเมตรนะคะ ที่เอาไว้สำหรับช่างใช่ไหมลูก ช่างที่เขาทำงานก่อสร้างทำช่างปูนช่างไม้ เขาจะเหน็บไว้ที่เอวเด็กๆเคยสังเกตไหมลูกบางทีคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของเด็กๆอาจจะเป็นช่างใช่ไหมลูกก็มีตลับเมตรแขวนไว้เวลาเราไปเห็นอะไรที่จะวัด ในการทำก่อสร้างแล้วก็เอามาวัดได้เลย อันนี้เขาเรียกตลับเมตรนะคะ จะมีเป็นเซนเป็นเม็ดเหมือนกันลูกแต่ต้องใช้ให้ถูกต้องนะคะ ห้ามเอาแบบนี้ ไปใช้อย่างอื่นนะคะบางคนเอาไปเล่น หรือมันจะบาดมือนะคะเพราะว่ามันมีความคมมากนะคะ อันนี้สายรัดเอววัดเอวว่าเอวเรา เท่าไหร่ใช่ไหมคะสำหรับคนที่ออกกำลังกายใช่ไหมลูกก็จะได้ลดเอวว่าเราเอว กี่เซนและเอวเราหายไปเท่าไหร่เพราะว่าการออกกำลังกายก็ช่วยให้เราหุ่นดีใช่ไหมคะ แล้วก็ใช้สายวัดมาวัดดูความแตกต่างในแต่ละครั้งใช่ไหมลูก อันนี้อะไรเอ่ยใครรู้จัก อันนี้เป็นที่วัดส่วนสูงเด็กใช่ไหมคะลูกเด็กๆเคยวัดแล้วเนาะคุณครูมั่มพาวัดแล้วแล้วก็จะมีแบบทั่วไปเห็นไหมคะ ของผู้ใหญ่ก็วัดได้นะคะของเด็กอันนี้ของเราวัดแบบนี้ว่าเดือนนี้เราสูงกี่เซนกี่เมตรใช่ไหมคะ กี่เซนติเมตรใช่ไหมลูกแล้วเราก็ดูความสูงของเราจากการวัด ส่วนสูงนี่แหละลูกต่อไปนะคะไม้บรรทัดหลากสี อันนี้ก็คือเอาไว้ดู เป็นเซนติเมตรเหมือนกันลูกเอาไว้วัดสิ่งต่างๆของต่างๆในห้องบางทีเราเรียนหน่วยเรื่องชั่งตวงวัดคุณครูมั่มจะให้เอา ของมาวัดคนละ1ชิ้นใช่ไหมคะเด็กๆก็ใช้ไม้บรรทัดวัดเลยบางคนก็จะได้2เซนบางคนก็จะได้3เซนใช่ไหมคะเพราะว่าแตกต่างกันไปแต่มีบางคนนะ ถามคุณครูอยากไปวัดถุงขนมเอาวัดได้ค่ะว่าขนมที่เด็กซื้อมายาวเท่าไหร่คะก็วัดได้ก็ใช้ไม้บรรทัดวัดก็ได้ค่ะลูกเป็นความรู้เบื้องต้นนะคะ เมื่อเด็กเรียนรู้แล้วเด็กๆสามารถนำไปปฏิบัติได้นะคะในชีวิตประจำวันสามารถเล่าบอกเรื่องราวให้คุณพ่อคุณแม่ฟังได้นะคะเมื่อคุณครูมั่มสอนแล้วและก็ เมื่อเด็กรู้แล้วนะคะคุณครูมั่มก็จะมีคุณค่าพระวรสารค่ะ มาบูรณาการนะคะลูก เกี่ยวกับ หน่วยชั่งตวงวัด ในวันนี้นะคะก็คือข้อที่2ความจริงนะคะ ความจริงก็คือ พระเยซูจะตรัสบอกเราว่าหนทางความจริงของชีวิต เป็นการแสวงหาความจริงของธรรมชาติ ความจริงของโลกและความจริงของชีวิตมนุษย์ใช่ไหมคะ พระองค์จะสอนให้เรารู้ว่าความจริงทำให้เราเป็นไทยก็คือเหมือนเรื่องเกี่ยวกับการวัดใช่ไหมคะอันนี้ถ้าเราได้ลงมือปฏิบัติจริงได้วัดจริง ว่าสมุดยาวเท่าไหร่ดินสอยาวเท่าไหร่ เด็กๆจะได้เห็นความจริงไหมคะว่าจะยาวกี่เซน อันนี้ก็คือ คุณค่าพระวรสารที่บูรณาการให้แล้วนะคะอ้าวเมื่อเด็กๆได้รู้แล้วไม่มากก็น้อยนะคะเด็กๆสามารถไปหาความรู้เพิ่มเติมได้นะลูกนะ จากใน YouTube หรือว่าจากคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ค่ะเด็กๆสงสัยก็ถามได้ว่าเราจะวัดอะไรสิ่งของอย่างไร ให้รู้ว่ามีความยาวเท่าไหร่ใช่ไหมคะ วันนี้นะคะเด็กๆอยู่บ้านดูแลตัวเอง ให้ดีๆนะคะลูก ช่วงนี้สถานการณ์ โควิดก็ยังไม่ได้หายไปไหนใช่ไหมคะ ล้างมือสวมแมสเหมือนเดิมนะคะ เว้นระยะห่าง แล้วก็อันดับแรกเลยคุณมั่มจะขอบอกว่าให้ช่วยกันส่งความดีนะคะ ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอนใช่ไหมลูก ส่งความดีมาในไลน์กลุ่มของเรานะคะ เดี๋ยวคุณมั่มจะส่งความดีให้ บอกคุณพ่อคุณแม่ให้ส่งให้บางคนทำแต่คุณพ่อคุณแม่ไม่มีเวลาถ่ายใช่ไหมลูก เด็กก็ต้องบอก เพราะว่าสัปดาห์นี้เราเรียนออนไลน์แบบ กระทันหันใช่ไหมคะ เราก็เลยยังไม่ได้อะไรหนังสือสมุดก็อยู่ที่โรงเรียนใช่ไหมลูก คุณครูมั่มก็ให้ความรู้เบื้องต้น แบบนี้เดี๋ยววันสัปดาห์หน้าเราไปเจอกัน เราก็จะได้เรียนเต็มที่ใช่ไหมคะวันนี้นะคะ คุณครูมั่มให้เด็กๆได้เรียนรู้เพียงแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันพฤหัสบดี เราจะมาเจอกันใหม่ในเนื้อหาวันต่อไปนะคะ วันนี้คุณครูมั่มให้ความรู้เพียงแค่นี้ค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ